สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอยู่บนขบวนรถด่วน กรุงเทพสุไหงโกลกเป็นขบวนที่สามสิบเจ็ด ที่ผมขึ้นมานั่ง รถไฟ ก็เพื่อว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศประการหนึ่ง แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ อยากจะมาดู การปรับปรุง ในการบริการ บน ขบวนรถ ของการรถไฟ ว่าเดี๋ยวนี้ การรถไฟยุคใหม่ยุคพัฒนา ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ เหมือนอย่างเดิม แต่มี การตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาพิจารณาปรับปรุงการบริการโดยเฉพาะ การบริการเรื่องอาหารบนรถเสบียง ซึ่งแต่ก่อนเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าเมื่อขึ้นรถ เราไม่มีทางที่จะไปซื้อที่ไหนรับประทานได้ นอกจากจำใจรับประทาน เขาให้อะไรมาเราก็ต้องกินไม่กินเราก็อด ถ้าอดแล้วอาจจะถึงแก่เป็นลม อาจจะต้อง ถึงแก่กาลกิริยาบนขบวนรถก็ได้ ผู้ที่นั่งอยู่ใกล้ๆผมนั้นคือคุณนิคมรวิยัน เป็นคนหน้าเดิม ท่านที่ติดตามรายการครอบจักรวาลมาเรื่อยจะเห็นได้ว่า เรามีพิธีกรที่มีความสามารถ คนใหม่ แทนพลตรีถาวรช่วยประสิทธิ์ ซึ่ง คุณนิคมนี้ ตอนที่เราไปทำเรื่องกาแฟดอยตุง เป็นผู้ที่กำกับดูแล ให้คุณณรงค์ซึ่งเป็นผู้จัดการโรงงานกาแฟดอยตุง ได้มีการสูตร กาแฟ ดังไปจนกระทั่งถึงปากตรอกหรือถึงตีนเขา ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมก็อยากจะเรียนถามคุณนิคมว่า ความเป็นมาเป็นไป ของการ เปลี่ยนแปลงปรับปรุง การบริการบนลูกขบวนรถเนี่ยมันมีมาอย่างไรครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแก้ข่าวเรื่องสูตรก่อนนะครับความจริงไม่ใช่สูตรนะซด นะครับ เดี๋ยวจะหาว่ากาแฟเป็นไอระเหยความจริงไม่ใช่นะครับ มาพูดถึงเรื่อง ความเป็นไปบนขบวนรถไฟนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า เราได้รับบัญชาจาก ท่านรัฐมนตรี และบอร์ดของทั้งสองฝ่ายนะครับในเรื่องที่จะปรับปรุงการบริการบนขบวนรถของ ทั้งสายเหนือสายใต้และหากเป็นไปได้จะเป็นทุกสาย นะครับ อันนี้ เ เราก็ได้ตั้ง คณะกรรมการ ในการทำงานขึ้นมาทั้งสองฝ่ายนะครับ โดยฝ่ายการรถไฟนั้นก็มี ท่านรอง สนองโชติกเสถียรนะครับ เป็น steering committee ของทางด้านรถไฟ และในส่วนของการบินไทยก็มีคุณประเสริฐ คล่องวัฒนกิจนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่ ฝ่ายบริหารกิจการร่วมลงทุนเป็น steering ของทางด้านการบินไทย และที่สำคัญก็คือ มีคุณพิสมัยจันทุเบกษานะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการที่จะศึกษา ความเป็นไปได้รวมทั้งตัวผมก็เป็นรอง steering ในวันนี้ ทางการรถไฟนะครับก็ได้เชิญคณะทำงานแล้วก็ steering ให้ขึ้นมาดูว่า ขบวนรถ ที่วิ่งไปถึงสุไหงโกลกเนี่ยนะครับ ในวันนี้เราได้ลากรถเสบียง คันใหม่ที่ได้รับปรับปรุงมาเนี่ย จะมีความเป็นไปได้ขนาดไหน และถ้าหากในวันนี้สำเร็จนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าในอนาคต การที่จะบริการ อาหาร ให้ถูกสุขลักษณะแล้วก็มีมาตรฐานเป็นสากลเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น หัวใจ ในเรื่องนี้ก็อยู่ที่ว่า ในเรื่องของอาหารเนี่ยเนื่องจากการรถไฟจะบริการ ผู้โดยสารซึ่งเป็นพวกเรา ที่ใช้บริการของการรถไฟแล้วเนี่ยยังต้องคำนึงถึง ผู้โดยสารซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว และก็เลยไปทั้งถึงผู้โดยสารซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องการรับประทานอาหารอาทิเช่น ผู้โดยสารที่เป็นชาว
เป็นมุสลิม
มุสลิมนะครับว่าระบบการจัดการระบบการทำอาหารบนเครื่องซึ่ง การบินไทยได้มีประสบการณ์มาเป็นเวลายาวนานแล้วก็ฝาก ชื่อเสียงในเรื่องของการทำอาหารให้กับเอเชียนเกมวันนั้นเนี่ย จะสามารถ สร้างบรรยากาศใหม่ๆ ในเรื่องนี้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการบริการอาหารบนขบวนรถได้อย่างไรบ้าง นะครับแต่วันนี้ท่านรองสนองนะครับแล้วก็คุณประเสริฐก็มาอยู่กับพวกเราคณะทำงานบนขบวนครับ
บนขบวนรถนี่แหละครับ รถ ขบวนนี้นิ่งมาก
ครับ
ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่ก็ทำให้เราคุยกันได้อย่างสบาย
ผมได้ทราบมาว่าคุณชายเคยมีประสบการณ์ในการนั่งรถไฟ ที่ต่างประเทศมาแล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันไม่ทราบว่าคุณชายมีความเห็นยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
สำหรับเรื่องนี้ ผมเป็นคนที่ ชอบนั่งรถไฟไม่ใช่ต่างประเทศนะครับต่างประเทศเลยยกไปเถอะ
ครับ
สำหรับในบ้านเราเนี่ย ผมใช้รถไฟบ่อยที่สุด
อ๋อ
เพราะว่าผมถือเป็นที่พักผ่อน จะได้ดื่มกินไปมองดูทิวทัศน์สองข้างทาง แล้วก็จะได้มีอาหารอร่อยๆแต่สมัยก่อนนั้นนะ การรถไฟเคย จ้างคน จ้างพ่อครัวประจำเป็นขบวนรถไป เราก็ได้รับ ประทานของอร่อยอย่างเช่น ไข่ยัดไส้ ในขบวนที่มีนกเอี้ยงเป็นพ่อครัว
อืม
พอมาตอนหลัง ให้เปิดประมูล ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้เหมือนกับที่การรถไฟ จ้าง พ่อครัวของตัวเอง แต่โลกมันเปลี่ยนไปเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา มีการเลือกเฟ้นผู้ที่จะ มารับ ประมูลในการทำ อาหารบนขบวนรถ แล้วเราก็จะต้องมีสเปคของเรา
ครับ
สเปคของเรานั้น ก็คือรถเสบียงใหม่ ที่พ่วงมากับขบวนรถนี้ว่าผิดแผกแตกต่างจาก รถเสบียงเก่า อย่างไร
ผมได้ทราบว่าสมัยก่อนนี่ข้าวผัดรถไฟนี่ขึ้นชื่อลือชามากใช่ไหมครับหรือยังไงฮะ
ก็ข้าวผัดรถไฟนั้นน่ะ ตรงเสียมเขาเป็นคนทำคราวนี้เขาตายไปแล้วพอตอนหลังมาถึงลูกสาว อวยพันธ์นั้นทางการรถไฟไม่เลี้ยงเขาเนี่ยครับ
อ๋อสูตรมันเป็นยังไงล่ะ
สูตรนั้นมันมันมีอยู่ เพราะผมรู้จักข้าวผัดรถไฟดี นะฮะแล้วรู้จักกับครอบครัวที่ทำข้าวผัดรถไฟนี้ดีมาก
อืม
ก็เลยสูตรนั้นยังไม่หาย ถ้าทางรถไฟจะทำเนี่ยผมก็ยินดีที่จะให้สูตร
แต่เดี๋ยวลองลองดูสูตรใหม่ดีไหมฮะเพราะว่า เวลานี้คุณพิสมัยก็ ยกครัวจากฝ่ายโภชนาการในประเทศเนี่ยนะครับขึ้นมา เกือบจะหมด นะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าในตู้รถเสบียงเนี่ยนะครับมันเหมือนกับที่นั่งบนเครื่องบินเลยนะครับเก้าอี้เนี่ยพับได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือภายในบริเวณครัวเนี่ย ก็ทำเหมือนกับ ตัวแกลลี่บนเครื่องเจ็ดสี่เจ็ดหรือว่าเจ็ดสามเจ็ด
อยากจะคุยกับ ท่านรองสนองสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าท่านรองสนองเนี่ยท่านได้รับบัญชามาจากรัฐมนตรี ช่วยว่าการคือคุณประสิทธิ์ภัทรประสิทธิ์ แล้วก็ได้ดำเนิน โครงการนี้มาจนกระทั่ง ถือว่า จะสมบูรณ์ ก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมท่านได้พบหน้าค่าตาของผู้ที่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การบริการบนขบวนรถเนี่ยให้ดีขึ้นเหมือนอย่างกับสมัยเสด็จในกรมรามคำแหงครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเกียรติที่ จะพูดคุยกับ ท่านรองสนองท่านรองผู้ว่าการ สนองโชติกเสถียร ซึ่งจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าการที่เราได้สร้าง รถเสบียงปรับอากาศนั้นนี้ขึ้นมาเนี่ย เราทำมาจาก โบกี้ไหนทำอย่างไร ถึงได้เป็น รถเสบียงปรับอากาศที่มีหน้าตาน่านั่ง น่ากิน แล้วก็ ที่ได้ทราบมา เป็นฝีมือของ ช่างของทางการรถไฟทั้งสิ้นเลยทีเดียว คุณสนองโชติกเสถียรครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ก่อนอื่นผมสวัสดีครับ
นะ ครับครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะเรียนความเป็นมาว่า หลังจากเราได้รับ นโยบายจาก ท่านรัฐมนตรีประดิษฐ์ เราก็เริ่มดำเนินการปรับปรุงรถเสบียงทั้งปรับอากาศและไม่ปรับอากาศ ผมจะขอพูดเฉพาะรถเสบียงปรับอากาศ เราได้ปรับปรุงรถเสบียงปรับอากาศจากรถ นอนปรับอากาศ
โบกี้นอนเอกใช่ไหมฮะ
เก่า คาโบกี้นอนเอกปรับอากาศ เก่าสิบเอ็ดคัน ซึ่ง ลักษณะของตู้นอนนั้นค่อนข้างจะทรุดโทรมแล้วเราได้รื้อโครงข้างในออกทั้งหมด
เหลือแต่แคร่
เหลือแต่แคร่และโครง
ครับ
ภายนอกแล้วก็มาดัดแปลงปรับปรุง โดยแบ่งครึ่งหนึ่งเป็นห้องครัว แล้วก็ทำให้ ทันสมัยในระบบของการบินไทยซึ่งได้ช่วยกรุณาออกแบบโดย อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นที่นั่ง ซึ่งมีโต๊ะนั่งอยู่แปดโต๊ะบรรจุคนได้ทั้งหมดสามสิบสองคน หรือจะมากกว่าซึ่งจะเป็นมีสตูที่จะนั่งได้นะครับ
นั่งเสริมใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ถ้ามากกว่านั้นนั่งตักได้ไหม
ก็คงจะได้แหละครับ <laughs> เด็กๆนะครับ
ก็ดีนะครับ <laughs> เป็นคู่ฮันนีมูนนะฮะถ้าก็จะใช้เสบียง
ครับ ครับ ครับ
รถเสบียงอันนี้ได้ดีอย่างดี
ฮะแบบที่ อาหม่อมได้บอกแล้วว่าเราได้ปรับปรุงรถ
อ่า
เสบียงคันนี้โดยที่โรงงานมักกะสันเราเป็นเป็นผู้ ทำประกอบปรับปรุงทั้งหมด หรือออก ใส่แอร์เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็เดินดักเดินอะไรหมดใส่ ข้างในภายในครัวนี่ก็จะมี ตู้ไมโครเวฟสองตู้ตู้เย็น ตู้เย็นและตู้แช่ทั้งหมดสามตู้นะครับ มีหัวเตา สามหัวแล้วก็มีที่ล้างชามมีอะไรพร้อมนะครับ
ใช้แก๊สไหมฮะ
ใช้แก๊สครับ
โอ้ยดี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 กับบน
ใช้แก๊ส
ดีครับ
เครื่องเรานะ
ครับ
เรื่องนี้ต้องต้องขอชมทางทางการรถไฟนะครับจากการที่เราประชุมกันไม่กี่ครั้งเนี่ยแล้วเราก็ให้ไอเดียกว้างๆไปว่า
อ่า อ่า อ่า
บนเครื่องบินเนี่ย
มันมีข้อจำกัดอย่างนี้
อย่างนี้และข้อจำกัดอย่างนี้เนี่ยนะครับอีก ไม่เท่าไหร่จากนั้นเนี่ยนะครับตู้นี้ก็เสร็จ อย่างนี้คุณชายจะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยความสะอาดก็ดีนะครับแล้วก็ในลักษณะของโบกี้ที่ออกแบบก็ดี ผมว่าไม่ไม่ได้ด้อยไปกว่าต่างประเทศที่คุณชายเคยเห็นเลย
ก็ผมเห็นว่า <coughs> ที่รู้สึก ดีใจและภูมิใจก็คือฝีมือช่างของเรา ช่างของรถไฟ ใช้ของเก่าเอามาทำใหม่ อันนี้นะครับ แล้วเราจะเอา รถเสบียงแบบนี้ จะบรรจุ เอาไปพ่วงกับขบวนรถอะไรบ้าง
รถเสบียงปรับอากาศนี่เรา กล่าวไว้ว่าจะไปพ่วงกับรถด่วนรถเร็วนะครับ จะไปพ่วงกับรถ ด่วนสายเหนือเป็นอันดับแรกนะครับ คิดว่าเราจะปรับปรุงเสร็จสี่คันนี่คงจะภายในเดือนตุลานี้นะครับ อาจจะออกให้บริการได้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็คงจะปรับปรุงไปเรื่อยๆและจะเอาออกวิ่งในทางสายอื่นต่อไปครับ
ค่อยๆทำไปตามลำดับ
ครับผม
คือผมเห็นว่า ควรจะเป็นกรณีเร่งด่วนในขบวนรถที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก
ครับ โดยทางสายเหนือนะครับเราเราครับ
นั่นแหละครับสำคัญเหลือเกิน
ครับผม ครับเราซึ่งจะทำให้เสร็จภายในสี่ตู้ก่อนแล้วก็จะประเดิมโดยได้รับความร่วมมือจากการบินไทยซึ่งเป็นพี่เลี้ยงมาตลอดเราได้ ศึกษาร่วมกันมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วครับห้าหกเดือนแล้ว ก็ค่อนข้างจะมี ผลพอสมควรนะครับที่เราได้ได้ร่วมกันทำออกมานี้นะครับรูปแบบก็ ดีไม่แพ้ต่างประเทศครับ ครับ
แล้วผมยังได้ทราบ มาอีกว่าขณะนี้ทางการรถไฟได้มีการเปลี่ยน ที่ใช้ไม้หมอนคอนกรีต นะฮะแล้วก็ จะทำรางคู่จากทางด้านสายเหนือ
ครับ
ทำเป็นเฟสไป
ครับ
ซึ่งถ้าต่อไป ปรับปรุง จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย จะทำให้รถไฟเนี่ยไม่เสียเวลา
ก็ในช่วงแรกนี่ก็จะทำในระยะ สองร้อยสามสิบสี่ เอ่อรอบรอบปริมณฑลนี่ระยะทางประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ขณะนี้ได้รับ งบประมาณอนุมัติแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วซึ่งจะทำทางคู่จาก ตลิ่งชันไปนครปฐม นะครับเฟสหนึ่งอีกอีก สองเส้นทางก็คือจากภาชีไปมาบกระเบาและภาชีไปลพบุรีนะครับซึ่งเซ็นสัญญาไปหมดแล้วขณะนี้กำลัง เเริ่มดำเนินการครับ จะเป็นรางร้อยปอนด์หมอน คอนกรีตนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ เพิ่มความจุของทางได้มากขึ้นครับ
คือจะทำให้รถไฟเนี่ย วิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่า หน้าตัดของรางเนี่ย มันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นการทรงตัวนี่มันจะดี เวลาจะเลี้ยวจะอะไรไอ้กราวิตี้จะไม่ออกนอกทาง อันนี้ก็จะไม่เกิดเกี่ยวกับเรื่องการตกรางอย่างบ่อยๆนี่เป็นความก้าวหน้าของ การรถไฟยุคพัฒนา
ครับ
เอ้ยอันนี้จะมีผลอย่างนี้ไหมอาจารย์ว่าเออเราจะหูเราจะไม่ได้ยินเสียงที่เราเคยได้ยิน
แล้ว ครับ
เวลาไอ้ข้อต่อของราง
แต่ก่อนนี้มันดังฉึกฉักฉึกฉักรถไฟไงครับ
ครับ
แต่ที่เกาหลีนะเขาดีกว่านะฮะ
เดี๋ยว ครับ
เกาหลีเขาฟังคนละอย่าง
ระวัง
ฮะ
เขาฟังว่าจีจีปุปุจีจีปุปุ
ของเราก็ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
ถึงก็ช่างก็ไปถึงก็ช่างเนี่ย
ครับแต่
มันสุดแท้แต่หูครับ
ครับเดี๋ยวนี้เราเป็นรางเชื่อมยาวหมดแล้วครับเสียงอย่างนั้นก็
ไม่มี
น้อยลงครับไม่มีมีเฉพาะใกล้ๆเอ่อเราเรียกประแจนะครับ
ฮะ
นะครับที่จะเข้าตอนเข้าสถานีนะครับ
ถ้านาลาดังตึงกังหน่อย
ถ้าอย่างนั้นจะมีผลกับคนที่มีอายุมากๆนะเพราะเคยได้ยินแต่เสียงนี้แล้วอยู่ๆไม่เคยได้ยินเนี่ยอาจจะไม่ชอบนั่งรถไฟก็เป็นไปได้
<laughs> ครับผม ก็คงจะเอ๊ะ
อ๋อนี่มันมันมาพาดพิงถึงผมหรือเปล่า ฮะ
ผมผมหมายถึงเสียงนะฮะ
ก็เสียงอะสิ ผมถือว่าสบายมากที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้เหมือนเสียงขับกล่อมนะฮะ แต่เราไม่เคยได้ยินเราแก่ไปแล้วไม่ใช่เด็กไม่จะต้องมีอะไรขับกล่อม
ครับ
ก็ให้เรียบนิ่งสนิทไปเหมือนเข้าสมาธิ อันนี้การรถไฟในยุคต่อไปในอนาคตเนี่ย จะเป็นเหมือนการทำสมาธิบนเครื่องได้เลยหรือบนบนขบวนรถนะฮะ ในวันนี้เราก็ จะพาท่านไปชม ว่าหน้าตา ของ รถเสบียงที่ปรับปรุง โดยฝีมือของคนไทย โดยโรงงานมักกะสันของเราเนี่ย ไม่แพ้ต่างประเทศ เพราะว่าเราได้ดัดแปลงของที่ เรา มีอยู่แล้วแต่มันทรุดโทรมลงก็จะมาทำมันขึ้นไปใหม่ โดยจะใช้การ <coughs> ได้อย่าง เป็นที่น่าพอใจ ในวันนี้เราก็พาท่านขึ้น ขบวนรถสุไหงโกลกมา และก็สองข้างทางเนี่ยเป็นทิวทัศน์ที่ น่าสบายที่สุด ผมเป็นคนที่ชอบดื่มกินบนรถไฟ และเชื่อว่าหลายต่อหลายคนที่ชอบ บางคนขึ้นมาจะต้อง เอาเบียร์ขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่มีเบียร์เย็นๆมองอะไรไปสองข้างทางมันไม่ค่อยจะโสภา
หงุดหงิดครับหงุดหงิด
มันหงุดหงิดนะฮะ ถ้าได้ขึ้นมาแล้วก็ได้นั่งในอากาศเย็นๆโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มไวน์
ครับ
ถ้า ดื่มไวน์ในอากาศร้อนแบบรถเสบียงอย่างเก่าเนี่ยทั้งฝุ่น ทั้งร้อน ผมว่า ไวน์ ให้มันเลิศสแมนแตนยังไงมันก็ไม่มีรสมีชาติ ไม่เหมือนกับดื่มใน รถเสบียง
ครับ
ซึ่งไวน์ขนาดที่กำลังพอดื่มได้เนี่ยก็จะมีเป็นไวน์รสเลิศเพราะว่าเรามีสองข้างทาง ที่ทำให้เราได้เห็น เป็นอาหารตา ร่วมกันกับอาหารอร่อยๆบนรถเสบียงที่ปรับปรุงใหม่ ในวันนี้ ผมก็ได้นำท่านมาชม และท่านควรจะหาโอกาสขึ้นมา ใช้บริการบนรถเสบียงที่ปรับปรุงใหม่นี้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองขอบพระคุณคุณนิคมซึ่งเป็นพิธีกรคู่ขวัญของผม ไว้ในโอกาสนี้ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ